ถามว่าคุณกำลังประสบปัญหากับเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังที่ยังคงไม่ฟรุ้งฟริ้งหรืออายุการใช้งานของ gaming gear ของคุณกำลังจะสั้นลง ผมขอแนะนำร้านขาย gaming gear ที่โคตรจะ RGB ที่นี่เลย gaming.in.th ศูนย์รวมสินค้า gaming gear ชั้นนำมากมายหลากหลายชิ้น ตอบเร็วส่งไวใครๆก็ว่างั้น ถ้าหากว่าสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ wannabeFIFA Channel ของความเป็น wannabe อยู่กับผมที่นี่Mr.John94 ที่เดิมครับ มาวันนี้แพ็คใหม่ 390 บาทนะฮะ อันนี้ก็ได้รับการอนุเคราะห์ <laughs> จากน้องอดนะ ขาประจำของเราเอง top donate ของเรานั่นเองครับ มาให้รีวิวกัน 2 แพ็คนะฮะ เท่าที่ทราบมานะครับมันเป็นแพ็ค Top Price ลุ้นตำนาน World Best และ World Legend นะครับ แล้วก็เป็น LP นะ ก็คือไอ้2แพ็คล่างเนี่ยเป็น LP นะครับ แต่ข้างบนเนี่ยเป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดในเกมนะฮะ 30 ชีวิตนะครับผมรวมตำนานและ World Best นะครับผมโอเค มาน้องเขาซื้อไว้แล้วก็ไปเปิดกันเลยดีกว่าครับ นี่คือหน้าตาของแพ็คนะครับ ก็มีอยู่3แบบนะ มาที่ top 50 กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ อันนี้มีโอกาสได้ Royal Player แล้วก็ตำนานแล้วก็ World Best นะครับ2ใบ มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าครับ ฟาบโอ้โห บัวเต็งครับ <laughs> มาแรกๆนี่ก็แพงเหลือเกินฮะ ตอนนี้เหลือ 27 ล้านเท่านั้นเอง มาใบที่ 2 ครับ ดูกันครับ ฟาบโอ้โห อารอนแรมซี่ 24 ล้านเท่านั้นเองครับ โอ้โห โอ้ต่ำเตี้ยเรียดินมากๆเลย ต่อไปครับ top 30 มา หวังว่าคงจะมีลุ้นกันไม่มากกันน้อยครับสำหรับ top 30 2 ใบ พร้อมแล้วก็ขอกดแช่ไว้ครับ เมาส์หายแล้วปล่อยฮะ สูตรเก่าสูตรเดิม ที่เราเคยเจอกัน มา ฟับโอ้โหริเบรี่ครับ 23 ล้านเท่านั้นเองว่ะโคตรแย่เลยเนี่ย <laughs> เรียกได้ว่าไม่ได้ตื่นเต้นเลยฮะ มาสุดท้าย นี่ไงมาเดซักเกอร์ โอ้โห 23 ราคาเท่ากันเลย มา อันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์นะฮะ top price นะ นักเตะราคาแพงสุดครับ 30 ชีวิต รวม World Best World Legend ไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับ มา 2 ใบ ใบแรกครับ โอ้คาซิยาส137 ล้านเท่านั้นเอง แต่ก็ยังดีที่เป็น World Best ครับ จะว่าดีใจมันก็ดีใจนะ แต่มันอยากให้เป็นตัวอื่นนะฮะ มาหน่อยวะ มาหน่อยวะ ปั๊บ โอ้ สรุปเลยแล้วกันนะฮะแพ็คนี้นะครับผมเปิด 2 แพ็คนะฮะได้ World Best 2 แพ็คนะครับก็มีโอกาสได้ World Best จริงๆครับแต่ทว่า World Legend เนี่ยไม่ทราบเหมือนกันว่าจะออกหรือเปล่านะฮะหากเพื่อนๆเปิดได้ World Legend เนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะครับแต่ผมยังมองว่าแพ็คนี้มันยังไม่คุ้มนะถ้าหากว่าเปิดได้ตัวแค่นี้มันไม่คุ้มแน่นอนนะฮะแต่ก็มีโอกาสลุ้นอ่ะผมว่ามันมีลุ้นและถ้าหากเพื่อนๆคิดจะลงทุนในแพ็คนี้นะฮะก็ให้คำนึงเลยนะฮะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงเรื่องบนเตียงมีเสียงครางฮะ โอเคขอบคุณน้องอดมากครับเดี๋ยวไปดูไอดีต่อไปกันเลยดีกว่าฮะ เอาละฮะก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องบอลด้วยนะฮะที่เล่นจนถึงเลเวล100แล้วนะแล้วก็ส่งมาให้พี่เปิดการ์ด World Best จากเลเวล100นะก็มาดูกันว่า เลเวล100แล้วเนี่ยจะได้อะไรนะครับมาดูกันเลยครับ น้องก็ไม่ได้ fix ว่าอยากได้ตัวอะไรนะฮะ <laughs> แต่ก็หวังลึกๆว่าจะได้พันล้านขึ้นไปแค่นี้ก็สุขใจแล้วนะฮะโอเคมากดที่เลข1แล้วกัน1เนี่ย 1,000 ล้านนะครับไม่ใช่100นะ1เนี่ย 1,000 ล้านครับพร้อมแล้วเมาส์หายปล่อยนะครับมา ฟาบ100 ล้าน194 ล้านเท่านั้นเองครับแต่94เนี่ยเลขสวยนะเลขสวย <laughs> อาจจะถูกไปนิดนึงแต่ว่าดีต่อใจแน่นอนนะครับ <coughs> โอเคมาอยู่ในช่วงตีบวกหวดแหลกกับผมไม่ได้จอน94วันนี้นะฮะก็อยากลั่นนิดนึงครับก็เลยมาประกาศตีบวกแม่งเลยครับอยากจะเขาเรียกว่าตอบสนองความว้อนของทุกคนนะครับโอเควันนี้เรารับมาจำนวนจำกัดนะฮะมาที่อดีแรกของเราเลยแล้วกันครับของน้อง ซากบูเตอร์เจเจนะครับโอเคเป็นโรนัลโดบวก7ปี16พร้อมแล้วก็ลุยเลยแล้วกันครับคุณผู้ชมผมขอชนแค่2ทีเท่านั้นครับเพราะว่าชนมากมายความหมายเท่าเดิมครับคุณผู้ชมนะฮะผมถือคตินี้ฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมา2ทีลุยโรนัลโดบวก7มา บวก7บวก7โอ้ ตัวแรกก็ติดแล้วฮะตัวแรกก็ติดแล้วครับ 2,900 ล้านครับเย็ดแค่ stat level 20 อยู่ที่113นะครับยิ่งกว่าตำนานนะครับผมโอ้โหเอาเรื่องว่ะถือว่าโอเคเลยฮะเปิดหัวได้ดีแบบนี้ฮะตัวต่อไปเนี่ยต้องมาแล้วนะครับ <laughs> มาอยู่กับแฟรงค์แลมพาร์ดปี10บอลโลกนะบวก9ครับเย็ดแค่บวก9ดูดิบวก9ครับมูลค่า694ล้านจากน้องแทนนะฮะมีแต้มพร้อมแต่ใจไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ฮะใจไม่ค่อยดี <laughs> มาก็น้องเขาบอกว่าให้ปลดเนมานะเพื่อเป็นเคล็ดก่อนนะฮะโอเคมาทำการปลดเนมาก่อนเลยฮะผมก็ไม่ทราบนะว่ามันเกี่ยวอะไรกับเนมานะแต่ว่าไม่ขัดศรัทธาแล้วกันลุยฮะ แฟรงค์ลัมพาร์ดขอชน2ทีครับ ชนมากมายความหมายเท่าเดิมถ้าหากว่ามันจะติดเนี่ยมันก็ต้องติดครับ มา บวก9ไปแล้วบวก9ลัมพาร์ดอ้าว พังพังพัง พังแล้ว ก็ต้องบอกเลยว่าเสียใจ <laughs> บวก4เสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับ ตัวต่อไปเชิญมาอยู่กับอิคาดี้ฟี่เมีย <laughs> มาอยู่กับอิคาดี้บวก8นะครับจากน้องเมลอนนะฮะมีแต้มใช้แต้มครับขอให้โชคดีแล้วกันคุณผู้ชมลุยเลยฮะก็ขอชนแค่2ทีเหมือนเดิมนะครับสำหรับอิคาดี้ บวก8กรอบทอง ต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้ มา ลุยจงติดจงติดกรอบทองบวก8อิคาดี้ยังไงโอ้โห <laughs> โอเค มาอยู่กับดิมาเรียนะครับผมดิมาเรียด็อบบี้ของเรานั่นเองฮะ ID ของน้องกิกกี้นะครับโอเคพร้อมแล้วแต่ไม่มีไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาลุยเลยครับมา บอกเลยว่าตั้งแต่ตีมานะฮะเพิ่งติดไปแค่ตัวเดียวก็คือโรนัลโดนั่นเองฮะ หวังว่าดิมาเรียคงจะตามไปนะครับผมมาสองทีเหมือนเดิมทุกตัว มาเหอะ มาเหอะกรอบทองสักตัวโอ้โหยังไม่ติดอีก ยังไม่ติดมาอยู่กับแกรี่เนวิลบวก5กันบ้างครับบวกกรอบทองไปเยอะแล้วฮะก็มาเบาๆนิดหนึ่งแล้วกันสำหรับบวก5ของน้องมิวนวพลนะครับอ่านถูกปะวะ <laughs> โอเคมาลุยเลย ต้องติดเท่านั้นนะเพราะว่าคลิปนี้ถ้าว่าติดตัวเดียวเนี่ยโอ้โห สูญสิ้นศรัทธากันเลยทีเดียว <laughs> มาแกรี่เนวิลบวก5ง่ายๆ easy game easy life 4บวก3ยังไง โอ้โหยังไม่ติดอีก นี่มันวันอะไรวะเนี่ยมาอยู่กับซาบาเลต้าบวก9ครับ293ล้านนะฮะ ID นี้ส่งมาจากทางบ้านน้องม่อนนะครับผมโอเคก็แต้มไม่มีไม่เป็นไรครับถึงมีมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเองมากมาย <laughs> มา2ทีเหมือนเดิมครับชนมากมายความหมายเท่าเดิมพร้อมแล้วเนี่ยตีบวกหมดแหลกลุยเลยฮะ <laughs> 2ทีเหมือนเดิมครับ8บวก4ขนาด8บวก5ยังไม่ติดครับ8บวก4ครับกดไปครับและรอผลหนทางสว่างเจิดจ้า เจิดจ้าก็เหี้ยแล้วมาอยู่กับการบวกเลขที่ถูกต้องนะ6บวก1เท่ากับ7ใช้แต้มฮะของน้องศิลป์ ลุยเลยฮะวิลเลียน <laughs> บอกเลยนะการบวกเลขที่ถูกต้องเนี่ยใช้ได้กับที่อื่นแต่ไม่ใช่ที่นี่ครับ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันมา6บวก1วิลเลียนจงติด จงติดยังไง เหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนแปลงผมชักจะหมดความอดทนกับการตีบวกครั้งนี้แล้ว <laughs> มันติดไปแค่ตัวเดียว มาตัวสุดท้ายฮะ7บวก6ครับเท่ากับ8ใช้แต้มทำขนาดนี้แล้วมันต้องติดแล้วแหละฮะ7บวก6เลยนะมาลุยกันเลยฮะกายาของอายุธนะครับอายุธคนเดิมนั่นเอง มาครับ2ทีเหมือนเดิมครับ และเราจะจบคลิปนี้ไปอย่างสวยงามกดไปครับ หวังว่าจะกอบกู้ความศรัทธาที่มีต่อช anel กลับคืนมายังไง
És culer.
เอาละฮะวันนี้ก็อาจจะไม่ใช่วันของผมนะแล้วก็ไม่ใช่วันของทุกคนติดไปแค่ตัวเดียวนี่นะฮะมันค่อนข้างที่จะสูญสิ้นศรัทธากันนะครับก็หากว่าสะใจกดไลค์นะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีบาย Royal Player ลุ้น World Legend และ World Best Best 10คิดว่าจะใครคิดว่าจะใคร ตำนานหรือไม่ตำนานหรือไม่ มา
Nope.
กลัวแล้วตัว49 ล้าน น้ำตาจะไหล ลงทุนไปหลายพัน โอเคมาเริ่มที่ LP ก่อนท็อป200นะ ตอนนี้ราคาสูงสุดก็คือ397โรนัลโดนะทีละใบแล้วกัน ปีเตอร์เขาครับผม10 ล้าน ตามมาด้วยคลิชชี่ และ ฟาบิโอ โจนะฮะผมว่าเจ๊งว่ะแพ็คนี้2ใบรวดไป มาเดสเกอร์ฮะ จากอาร์เซนอลและตัวนี้เก่งครับ สลับสัก3ตัว ดูซิว่าจะได้หรือเปล่าฮะ LP top 50มา โอ้โหลิเบอรี่34 ล้าน โอ้โหบอคอต ปีกซ้าย <laughs> มาดูกัน มาครับมูลค่า 4,000 กว่าบาท 4,500 บาท นะครับก็ ขอเป็น กองหน้า ตัวใหม่แล้วกันจอร์จเบส นะฮะขอเป็นจอร์จเบสแล้วกันตำนานกองหน้าครับจอร์จเบสครับ ขอเพลงเปิดตัวด้วยครับ จอร์จเบสครับ พร้อมแล้ว มา จอร์จเบสเท่านั้นครับ จังหวะนี้ จอร์จเบส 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 fuck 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 โอ้โห เวียเวีย เวียไอ้สัตว์ เวีย เฮีย จอร์จเบสไม่มาแต่เวียมาเว้ย ดูดิ ดูดิ ดูดิดูหน้าเขาสิ เวียว่ะตี 3พอดีโอเคไว้เจอกันปลาทอง ก็ทำปกใหม่ ชน15ทีครับมา บวก8 7บวก3 1 2วอซีเล่นไม่เป็นฮะ3ต้องมีเพื่อนน่ะ4 5 6 7 8 9 10 11 12 13และ14สุดท้ายกรอบทอง มา กรอบทองบวก8บวก8บวก สูตรนี้มาว่ะคุณผู้ชมสูตรนี้มาว่ะ ชื่อตังเมโป้งรวยแปลว่าอะไรมันเป็นคาถาของ ธรรมชโยฮะพระธรรมกายอ่ะ ที่แบบ DSI ไปจับแล้วไม่เจอ มันเป็นคาถาเขาเป็นประโยคเขาฮะ ยินดีด้วยฮะ ยินดีด้วยครับผม ยินดีด้วยฮะ สุดยอดครับผม สูตรคุณต้นแบ็คเบิร์นนะ คล้ายๆกับสูตรคุณวุฒตี้เลย นะฮะ โอเคครับผมสำหรับ